สาระคติธรรม สัมภเวสี แท้จริงคือดวงวิญญาณประเภทใด ทำไมนรกไม่เอา สวรรค์ไม่ต้องการ สัมภเวสีหมายถึง กลุ่มปุถุชนและสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ที่ต้องแสวงหาพ่อแม่ หรือแสวงหาที่เกิด ซึ่งยังไม่ถึงนิพพาน และต้องเวียนว่ายตายเกิด เดิมนั้นสัมภเวสีถูกเข้าใจว่าเป็นวิญญาณเร่ร่อนที่ยังหาที่เกิดใหม่ไม่ได้ วันนี้จึงมีความเชื่อด้านนี้มาฝากว่า สัมภเวสีนั้น แท้จริงคือดวงวิญญาณประเภทใด ทำไมนรกไม่เอา สวรรค์ไม่ต้องการ จากหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุง หลวงพ่อท่านบอกว่า สัมภเวสีคือคนที่ตายก่อนอายุขัย เรียกว่ามีกรรม ที่เรียกกันว่าอุปฆาตกรรม มาริดรอน ตัดรอนเสียตั้งแต่ยังไม่หมดอายุขัย ท่านพวกนี้เวลาตาย ทางนรกไม่ต้องการ ทางสวรรค์ไม่ต้องการ บุญที่ทำไว้ยังไม่ให้ผล หรือว่าบาปที่เขาทำยังไม่ให้ผล ยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะเรียกไปสอบสวน และจัดการลงโทษ มีสภาพเหมือนกับคนออกจากบ้านนี้ แล้วไปเข้าบ้านโน้นไม่ได้ จะกลับเข้ามาบ้านนี้ก็ไม่ได้ เดินไปเดินมาอยู่ด้วยความลำบาก อยากจะกินอะไรก็หากินไม่ได้ ผีประเภทนี้เรียกว่าสัมภเวสี แปลว่า พวกแสวงหาที่เกิด วิธีช่วยคนตายก่อนอายุขัย หรือสัมภเวสี ถ้าญาติของเราตาย ตายด้วยอำนาจของสัมภเวสี คือไม่สิ้นอายุ ฟ้าผ่าตาย สุนัขกัดตาย มดกัดตาย ยุงกัดตาย คลอดบุตรตาย ถูกฆ่าตาย ถูกยิงตาย รถชนตาย แต่ก็ไม่แน่นักนะ บรรดาพวกนี้ถึงอายุขัยก็มี แต่เผื่อเหนียวไว้ก่อน สมมุติว่าเขาเป็นสัมภเวสี พอตายไปแล้ว ไม่ต้องทำบุญมาก ทำบุญให้ได้บุญชัดๆ หาอาหารชนิดที่ไม่มีบาป เอาผ้าไตรมาหนึ่งไตร เอาพระพุทธรูปมาหนึ่งองค์ นิมนต์พระมารับสังฆทานที่บ้าน ทำเงียบๆ อย่าให้มีเหล้ายาปลาปิ้ง อย่าทุบแม้แต่ไข่สักหนึ่งฟอง เมื่อทำบุญเสร็จ อุทิศบุญส่วนกุศลให้เฉพาะคนที่ตาย ไม่ให้ใครทั้งหมด ถ้าทำอย่างนี้ ท่านพวกนี้จะมีความสุข ได้รับผลบุญทันที มีความผ่องใส มีความเอิบอิ่ม เมื่อเข้าถึงอายุไขเมื่อใด ก็เป็นอันว่า พวกนี้จะไปถึงด้านของสวรรค์ก่อน ภูต ภูตคืออะไร คนทั่วไปเข้าใจว่า ภูตหมายถึงผี บางทีเรียกรวมกันว่าภูตผี ลองมาดูความหมายทางพระพุทธศาสนาดูว่า เหมือนกับที่ชาวบ้านเข้าใจไหม ภูตในทางพุทธศาสนา แปลว่า สัตว์ที่เกิดแล้ว เป็นตัวเป็นตนเต็มที่แล้ว ภูตกับสัมภเวสี ต่างกันโดย ก กำหนดเอาสภาวะหรือสภาพจิตเป็นตัวแบ่งแยกความแตกต่าง คือสภาพจิตของปุถุชน และพระเสขะที่ละกิเลสไม่ได้หมด ในที่นี้หมายเอาเฉพาะพระโสดาบัน และพระสกทาคามี เป็นสัมภเวสี สภาพจิตของพระอรหันต์เรียกว่าภูต ขอไข่ กำหนดเอาระยะเวลาเป็นตัวแบ่งแยกความแตกต่าง คือขณะสัตว์อยู่ในครรภ์หรือไข่เป็นสัมภเวสี คลอดออกมาจากครรภ์หรือไข่แล้วเป็นภูต หรือในจำพวกสัตว์ผุดเกิด เช่นเทวดา สัตว์นรก ขณะจิตแรกหรืออริยบทแรกที่เกิดขึ้น เรียกสัมภเวสี หลังจากขณะจิตแรกหรือหลังจากเปลี่ยนอริยบทเป็นภูต พระพุทธศาสนาเชื่อว่า พอตายลงจิตหรือวิญญาณก็ดับ ขันธ์ห้าคือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ดับหมด แต่ดับปุ๊บก็เกิดปั๊บในภพใหม่ทันที จะเกิดเป็นอะไร แล้วแต่กรรมที่ทำจะจัดสรรให้เป็นไปเอง ไม่มีช่องให้วิญญาณเร่ร่อนไปที่ไหน ส่วนผีที่คนพบเห็นบางครั้งบางคราวนั้น เป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง ทางพระเรียกว่าอสุรกาย เจตภูต เจตภูตตามพจนานุกรมบอกว่า คือวิญญาณที่สิงในตัวคน เชื่อกันว่าจะออกจากร่างเร่ร่อนไปในที่ต่างๆ เมื่อคนกำลังหลับ สภาพที่เป็นผู้คิดอ่าน คือมนัส ที่เรียกในภาษาสันสกฤตว่า อาตมัน เรียกในภาษามคธว่า อัตตาก็มี ชีโวก็มี มีอยู่ในลัทธิว่า ในโลกนี้ไม่มีอะไรสูญ แม้คนและสัตว์ตายแล้ว ร่างกายเท่านั้นทรุดโทรมไป ส่วนเจตภูตเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติไม่สูญ ย่อมถือปฏิสนธิในกำเนิดอื่นสืบไป ลัทธินี้ข้างพระพุทธศาสนาจัดเป็นสัตตทิฏฐิ แปลว่าความเห็นว่าเที่ยง พจนานุกรมราชบัณฑิตยสถาน ศาสนาพุทธเรียกว่าธาตุหรือกายทิพย์ เจตภูตมักใช้ในความหมายว่าวิญญาณ ทั้งของคนตายและคนที่ยังมีชีวิต บางท่านก็บอกว่า เจตภูตคือธาตุทั้งสี่ที่ประกอบเป็นจิตวิญญาณในกายเรา หรือที่เรียกว่ากายละเอียด มีรูปร่างหน้าตาเหมือนเราทุกอย่าง มีอยู่สี่ตนหรือสี่ธาตุ ได้แก่ปฐวี อาโป เตโช และวาโย คือดินน้ำลมไฟ เวลาคนจะทำเสน่ห์หรือทำของใส่เรา เขาจะใช้วิชาเรียกเจตภูตเราไป เพื่อใช้งาน หรือบังคับ ทำให้เราเกิดอาการอ่อนเพลีย เพราะเจตภูตออกจากร่าง เมื่อเวลาเราฝันก็คือการที่เจตภูตออกจากร่างไปเที่ยว เมื่อกลับเข้าร่างคือเราตื่น ทำให้จดจำสิ่งเหล่านั้นมาได้ แต่เจตภูตจะออกไปหรือถูกเรียกไป ได้แค่1 ถึง 2 ตนเท่านั้น ถ้าออกทั้งสี่เราก็จะตาย เพราะฉะนั้น คนที่จิตตกมักจะถูกกระทำของใส่ได้ง่าย เพราะเจตภูตอ่อนแอ หรือไม่คนทำเขาก็ใช้วิชาบังคับเจตภูตเราไปทำให้จิตเราอ่อน เพื่อกระทำของใส่ส่วนมากจะเป็นด้านเสน่ห์ เพราะเมื่อบังคับเจตภูตเรามาได้ จะทำให้เจตภูตเกิดหลงไหลในตัวคนทำซึ่งจะสื่อไปถึงผู้ที่ถูกกระทำทำให้เกิดความหลงไหลร้อนรน อยากจะไปหาเขา แต่ถ้าเราฝึกจิตให้มีสมาธิมีสติ จิตแข็งตลอด ใครก็ไม่สามารถเรียกเจตภูตเราไปได้ ความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ